ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ <coughs> ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดนะครับ บ๊อบ hair freestyle หรือเป็นกึ่งของบ๊อบทุยนะครับ ครับการ cut หรือการตัดนะครับ เราเน้นลักษณะของงานสร้างกรอบ ความหมายก็คือการที่เราใช้เป็น clipper ตกแต่งนะครับ หรือการ cut หรือการตัดเนี่ยจะเห็นถึงความคมนะครับ ความหมายก็คือการที่เราไล่ออกมาขอบลายชายแนวเนี่ยเขาจะคมออกมาได้ชัดนะครับ ส่วนนะครับบางท่านต้องการที่จะดูผิวหวานนะครับ ก็ใช้เป็น laser cut หรือการใช้ใบมีดนะครับ การที่เราใช้ใบมีดเนี่ยเขาสามารถที่จะเกาหรือเหลานะครับ หรือลักษณะของการสไลด์หรือไล่เนี่ยปลายลายแนวมันจะออกมาได้ผิวหรือออกมาเป็นแนวเส้น ส่วนการที่เราจะใช้ clipper หรือปัตเตอร์เลียนเนี่ยความคมมันจะออกมาเป็นกึ่งของรองทรง หรือเป็นแนวของ hair freestyle นะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิต ดิษภักดีนะครับ หรือ KTO by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงาน เอาแนวของงานประยุกต์ หรืองาน cut หรืองานตัดในแนวกึ่งนะครับ hair freestyle มาเล่าสู่มาแบ่งปัน หรือมาแชร์นะครับ จากโซนซีกแรกที่เรา cut เราตัดในโซนของซีกด้านจร 2นะครับ เราเชื่อมต่อในลักษณะของหลังหู 3 ก็คือขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านล่าง ที่เราไล่หรือลักษณะของงานตั้งฉาก โดยการใช้หวีบางกดให้แนบปลายกระดกนะครับ เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวหรือลักษณะของงานผิวหวาน การทำงานในแนวของนะครับเป็นกึ่งของบ๊อบ hair freestyle เนี่ยหรือเป็นกึ่งของบ๊อบทุยนะครับ อันนี้เป็น lady ความหมายก็คือนะครับผมหญิงเขาจะเหลือขอบลายชายแนว ความหมายก็คือมีเนื้อผมอยู่นะครับนะ ส่วนผมชายอาจจะเป็นขาวนวลกลืนนะครับนะ ตรงนี้จึงเป็นที่มาที่ไปนะครับในงาน cut หรืองานตัดในแนวของฟรีสไตล์นะครับ เสร็จแล้วเรามา trim หรือมาตกแต่งในลักษณะของกรอบของทรงต่างๆ ครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิตนะครับ ดิษภักดี หรือ KTO by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอารูปแบบของงาน cut หรืองานตัดนะครับในแนวของ Hair Freestyle มาเผยแพร่ 4 ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ TikTok เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ SOMJIT นะครับ อ๊อดสมจิต หรืออ๊อด TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีกได้นะครับ สุดท้ายเรามาเชื่อมต่อความหมายของอ๊อดก็คือโหนกผมในลักษณะของความทุยหรือลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลัง กรอบลายชายแนวในลักษณะของโซนในโหนกทุยนะครับ เสร็จแล้วเรามา trim มาเก็บในลักษณะของกรอบหุ่นต่างๆ ครับอ๊อดสมจิตดิษภักดี หรือ KTO Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่าน เข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป ในแขนงของสายวิชาชีพหรืองานแบ่งปันหรืองานแชร์ วันนี้ผมและทีมงานตลอดจน 4 สายทาง TikTok YouTube และ Facebook Live ก็ขอขอบคุณเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วนะครับ อ๊อดขยับมาในโซนของซีกด้านซ้าย กรอบปลายชายแนวความหมายก็คือการที่เราคัดตัดในโซนของซีกด้านขวา เรานำพาโดยใช้หวีบางกดให้แนบปลายกระดกนะครับ เพื่อละสร้างกรอบปลายชายแนวในลักษณะของจร ให้เขาคมหรือมีลักษณะกึ่งของความ smooth จุดเด่นนะครับก็คือการไล่ในลักษณะของโซนจากจร ขอบปลายชายแนวของหลังหู ตลอดจนลักษณะของการเก็บลักษณะของตัวเชื่อมต่อนะครับ ความหมายก็คือการที่เราคัดตัดในส่วนของซีกด้านจรเสร็จแล้ว เรามาโค้งมนนะครับ หรือให้เข้ากับใบหูนะครับสองก็คือการนะครับเก็บเชื่อมต่อในโซนจรและท้ายทอยสามก็คือการลบเหลี่ยมหรือเหลาหรือลักษณะของการลบกรอบขอบปลายชายแนว บางทีเราคัดตัดไปแล้วปีกด้านข้างยังบานอยู่นะครับ สิ่งที่ง่ายหรือดีที่สุดก็คือการคัด หรือการตัดในแนวของ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนนะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ จากการที่เราไล่ในโซนของซีกด้านข้าง เราก็ขยับมาในลักษณะของโหนกผม กรอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรง เช่นเดียวกันนะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านเข้ามาแล้วอยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้ต่อนะครับ เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ SOMJIT นะครับ อ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ตลอดนะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันอ๊อดเอางานนะครับ เอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นงานคัดนะครับ หรืองานตัดหรืองานศึกษา ที่อ๊อดได้มีโอกาสไปเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกา ฝรั่งเศส อิตาลี อ๊อดนำพานะครับ เอาเทคนิคหรือการทำงาน เอารูปแบบแขนงของการเสริมสวยหรือการเรียนรู้มาพัฒนา <coughs> หรือมาแบ่งปัน หรือมาแชร์นะครับทางช่องนะครับ Facebook Live Everyday สุดท้ายอ๊อดมีทางช่องนะครับ YouTube หลายท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้นะครับได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube สุดท้ายอ๊อดมาใช้ลักษณะของงานฉีดในลึงกึ่งของ water spray ก็คือการฉีดน้ำให้เปียกนิดนึงแล้วก็ใช้หวีนะครับไล่ขอบปลายชายแนว หรือลักษณะของงานเช็ค หรือลักษณะของการเก็บทรง อาจจะเป็นกึ่งของ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในตัวของ center กรอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้าที่เราตัดในกึ่งของผมม้า ขอบปลายชายแนวในลักษณะของด้านข้าง หรือกึ่งของด้านจร ปีกซ้ายนะครับ ปีกขวาทำลักษณะอย่างเดียวกัน ส่วนด้านหลังนะครับ โครงสร้างศีระศีรษะเขาเป็นลักษณะของการโค้งมน เวลาเราคัดเราตัดควรจะต้อง